รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์นะครับพบกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีของคนขี้สงสัยบางอ้อครับ กลับมาอีกครั้งกับทริปหรรษามหาสนุกบางอ้อ Good Trip Number 2 ทริปที่บางอ้อจะพาแฟนๆรายการไปชิลรับซัมเมอร์ด้วยการท่องเที่ยวในสไตล์ไม่เหมือนใครในแบบฉบับบางอ้อที่ชายหาดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมพักผ่อนในรีสอร์ทสุดหรูดินเนอร์ริมทะเลพร้อมชมคอนเสิร์ตและโชว์สุดมันจากศิลปินชั้นนำของเมืองไทยในวันที่ 20 และ 21 พฤษภาคมนี้ส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติส่วนตัวของคุณกับคนสนิทรวมทั้งเล่าเรื่องราวกู๊ดๆพร้อมรูปถ่ายกิจกรรมเพื่อสังคมที่คุณและคนสนิทเคยทำร่วมกันแล้วส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้นะครับ ร่วมสนับสนุนการเดินทางแบบกู๊ดๆโดย และบางอ้อวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธาในไสยศาสตร์เวทมนต์ที่หลายคนไม่เคยสัมผัสมาก่อนและอาจไม่เชื่อนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และพบกับหนุ่มสาวคู่ซี้นะครับที่จะมาร่วมติดหนึบไปกับบางอ้อเพื่อให้รู้จริงเห็นจริงถึงบางอ้อจริงๆกับบางอ้อ คนของขึ้น วันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้บางอ้อก็พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่วัดกลางและวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับเพราะมากับสมาชิกติดหนึบนั่นก็คือ หนุ่มสาวคู่ซี้ติดหนึบของเราในวันนี้ก็คือน้องเบิร์ตหนุ่มไฟแรงจากวิศวกรรมไฟฟ้าและน้องปิ่งสาวน้อยจากนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมเดินทางไปติดหนึบกับบางอ้อทั้งสองคนมีไลฟ์สไตล์เหมือนกันนะครับชอบการท่องเที่ยวเปิดโลกกว้างแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อไปพบกับเรื่องราวแปลกๆที่น่าสนใจและเพื่อให้รู้จริงเห็นจริงถึงบางอ้อจริงๆกับตาของตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาเจอกับศาสตร์ด้านหนึ่งที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยในชีวิตคนเมืองอย่างเราๆถูกไหมครับ
ครับ
อยากจะเจอคนที่เขาแบบมีของในตัวไหม คนแบบคนที่เขามีของแล้วเวลาเขาของขึ้นเป็นยังไงเนี่ยเชื่อว่าเบิร์ดกับปิ่นเนี่ยไม่เคยเห็นแน่นอน
ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
พี่ก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับ งั้นเดี๋ยวเราไปติดหนึบกันเลยดีกว่ากับคนของขึ้น ด้านนี้เลย
ครับผม
ไป ได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้
ได้ยินค่ะ
เบิร์ดได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินโอเคไหม
โอเค
มา เริ่มมีของขึ้นแล้วครับ
<laughs>
ช่วงหน้าพบกับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้เกิดคนของขึ้นจะเป็นพิธีกรรมอะไรติดตามได้บางอ้อช่วงหน้านะครับ ร่วมสนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Panasonic Intelligent Inverter Eco Navy ประหยัดจริงยิ่งกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์อร่อยไม่มีผงชูรส เรื่องราวของความขลังไสยศาสตร์เวทมนต์ได้ทำให้คนปกติปกติอย่างเราๆนะครับเกิดอาการประหลาดที่ถูกเรียกกันว่าของขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรจะเหมือนหรือว่าแตกต่างจากที่ท่านผู้ชมเคยเห็นหรือไม่ไป ถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ อาจารย์อ๊อดผ้าขาวเกจิดังภาคอีสานศิษย์สายหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมสืบทอดการสักยันต์จากอาจารย์บุญมีพุ่มทิพย์ผู้เป็นพ่อเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์มีผู้คนให้ความเคารพนับถือในด้านการสักยันต์และวันนี้มีพิธีไหว้ครูประจำปีลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วประเทศก็มารวมตัวกันที่นี่เพื่อบูชาครูบาอาจารย์ครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราเข้ามาในประลัมพิธีแล้วนะครับ เรามาติดหนึบกันชนิดที่ว่า ใกล้ชิดเลยทีเดียว วันที่ 20 มีนาคม 2554 เป็นวันดีที่อาจารย์อ๊อดรวบรวมลูกศิษย์ลูกหาจากทั่วประเทศ เพื่อทำพิธีไหว้ครู ครอบครูแก่ลูกศิษย์เสริมความเป็นสิริมงคล และเป็นการบูชาหลวงพ่อเปิ่นตำนานเกจิดังในด้านการสักยันต์ที่มีผู้คนให้ความเคารพนับถือนะครับ
ตอนนี้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็เริ่ม จะทำการไหว้ครูแล้ว ครับตอนนี้ลูกศิษย์คนไหนที่ สัก เรียกว่า รูปอะไรไว้ก็บางทีก็จะขึ้นมาเป็นสิ่งนั้นนะครับ แสดงถึงการเคารพครูบาอาจารย์
เรารู้สึกตัวครับรู้ว่าเราทำอะไรแต่เราบังคับจิตใจไม่ได้ครับ
ก็คือจะมีอาการตัวร้อนแล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง ก็จะขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ
ในทางไสยศาสตร์เชื่อกันว่าคนของขึ้นคือคนที่มีของหากจิตอ่อนควบคุมสติไม่ได้ก็จะมีพลังมากในช่วงพิธีไหว้ครูจึงสำแดงฤทธิ์ให้เห็นเพื่อแสดงความเคารพในครูบาอาจารย์ครับ การงานไหว้ครูประจำปีที่คราคร่ำไปด้วยคนของขึ้นนั้น ก็ทำให้หนุ่มสาวติดหนึบของเราถึงกับตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ออกเลยทีเดียวนะครับ และช่วงนี้ตัวแทนคนรุ่นใหม่อย่างน้องเบิร์ตก็จะลองสักยันต์ให้ถึงบางอ้อจริงๆนะครับ ไปช่วยเชียร์ช่วยลุ้น ช่วงนี้ครับ เชื่อกันว่ารอยสักแต่ละลายจะมีครูและมีของขลังอยู่ในนั้นหากอยู่ในพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ของที่อยู่ในตัวก็จะแสดงออกมาเชื่อว่าเป็นการเคารพครูบาอาจารย์นะครับ
ถ้าจะให้ถึงบางอ้อจริงๆเดี๋ยว เบิร์ตลองดูสักเข็มไหม
อยากลองเหมือนกันครับ
โอ้โห
3-4 เข็ม
เอาสักน้ำมันแล้วกันนะจะได้ไม่มีสีติดอยู่ที่ตัวเอาพอเป็นสิริมงคลนะ
ครับ ครับ
จะได้ถึงบางอ้อนะ
เอาละครับคุณผู้ชมน้องเบิร์ตติดหนึบของเราในวันนี้อยากถึงบางอ้อด้วยการขอสักยันต์จริงๆและการสักยันต์จะเป็นอย่างไรเราไปถามอาจารย์อ๊อดกันเลยดีกว่าครับ
อาจารย์ครับแล้วอย่างการสักยันต์เนี่ยอาจารย์มีกี่รูปแบบอาจารย์
ลายสักบนอักขระเลขยันต์
ครับ ครับ
นับไม่ถ้วนหรอก
ครับ
มากกว่า108แต่สืบทอดจากหลวงพ่อเปิ่นเนี่ย
ครับ
ยันครูแท้นะ
ครับ
ก็9 ยอด
เก้ายอด
9 ยอด 16 ห้อง 8 ทิศ
ครับ
แล้วเสือเพ่นก็มาเป็นตัวเอก
ครับ
เสือสามขาตัวเอก
ครับ
มีเสือเพ่นมีหนุมาน มีลายอักขระเลขยัน108 ประการแล้วแต่อาจารย์ไม่ได้ให้หมดนะ
ครับ
ดูก่อนผมจะเอาหนุมานผมจะเอาเสือเอาดู
ดูต้องดูความเหมาะสมแต่ละคนใช่ไหม
ตามความเหมาะสม
ลายสักยันต์นั้นมีมากมายหลากหลายความเชื่อเช่นยันต์9 ยอดพระเจ้า16 องค์เชื่อว่าเป็นยันครู ยันเสือเพ่นเชื่อว่าจะอยู่ยงคงกระพันยัน8 ทิศเชื่อว่าเป็นยันป้องกันอันตรายและยันหนุมานเชื่อว่าจะอยู่ยงคงกระพันและมีเมตตามหานิยมนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับอาจารย์อ๊อดเนี่ยที่เรียกว่าถนัดแล้วก็ขลังที่สุดเนี่ยต้องอะไรอาจารย์
ขังทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ไม่มีอะไรไม่ขัง
ครับ
อยู่ที่จิตเราให้และผู้รับ
ครับ
ปฏิบัติได้เพียงใด
ครับ
นะครับของเราศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น
ครับ
ของจะเสื่อมอยู่ที่จิตเธอเสื่อมหรือเปล่า
อาจารย์ครับเวลาที่เราสักยันต์รับของจากอาจารย์ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องไปปฏิบัติเนี่ยต้องมีอะไรบ้างอาจารย์
คิดดีพูดดีทำดีจบ
อาจารย์ครับมีอยากจะมี เมตตาอะไรของอาจารย์สักนิดนึงเขาบอกว่าผมศรัทธาอาจารย์อ๊อดมากอยากจะ
เอาแน่นะ แน่มาหันมา
แล้ววันนี้ผมน้องปิงกับน้องเบิร์ตก็ถึงบางอ้อกับคนของขึ้นแล้วนะครับแถมยังได้ของดีจากอาจารย์อ๊อดมานั่นก็คือคำสอนที่ว่าต้องคิดดีพูดดีทำดีเมื่อทำได้แบบนี้แล้วชีวิตก็จะเจอกับสิ่งที่ดีซึ่งสิ่งนี้พิสูจน์ได้อย่างแน่นอนนะครับ
บางอ้อ
อาการของขึ้นนั้นเชื่อกันว่าเป็นการแสดงออกถึงความเคารพบูชาครูบาอาจารย์นะครับและเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ได้สั่งสอนไปนั้นยังคงอยู่ในตัวลูกศิษย์เสมอครับซึ่งถ้าสิ่งที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนไปนั้นเป็นสิ่งที่ดีการแสดงออกถึงความเคารพจะออกมาในรูปแบบใดก็คงไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกนะครับเพราะถ้าหากว่าของที่ขึ้นมานั้นเป็นของที่ดีบางอ้อคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ผิดแน่นอนครับ